ช่วงนี้มาติดตามการจับกุมนะคะ แก๊งปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดกันบ้างนะคะ ซึ่งฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังทหารเรือ ได้ใช้กฎอัยการศึกค่ะบุกค้นบ้านนายทุนเงินกู้ชาวจันทบุรีด้วย ก็มีการยึดของกลางได้หลายรายการเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขณะที่การจู่โจมเนี่ยตรวจค้นแหล่งปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดในพื้นที่เมืองพัทยาก็พบลูกหนี้บางรายค่ะ ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าวันละกว่า สี่หมื่น บาทด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามพังประตูห้องพักนะคะของนายกิติพงษ์ชุมพลภายในบ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับหกเจ็ด ในซอยหนองหินหมู่เก้า ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบว่าเป็นการปล่อยนะคะ เป็นแหล่งปล่อยเงินกู้นอกระบบเครือข่ายจันทบุรี จากการตรวจค้นพบสมุดบัญชีธนาคารระบุชื่อนายกิติพงษ์และนางประสานหวังสิริ ซึ่งก็มียอดเงินหมุนเวียนสูงเกือบ ห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบหนังสือสัญญาร่วมลงทุนที่มีชื่อผู้กู้อีกจำนวนหลายชุด เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดไปเป็นหลักฐาน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้อำเภอบางละมุงและทหารได้รับการร้องเรียนจากผู้ที่เสียหายที่กู้เงินนอกระบบบางรายว่าจะต้องส่งดอกเบี้ยวันละกว่า สี่หมื่น บาท โดยแก๊งนี้คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อวัน และก็ไม่มีการหักเงินต้น รวมทั้งมีการทำสัญญากับผู้ที่เสียหายในรูปแบบหนังสือสัญญาร่วมลงทุน และมีเงินหมุนเวียนวันละกว่า สี่ ล้านบาทนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังสนธิกำลังใช้กฎอัยการศึกเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่ห้าห้า หมู่บ้านโชคชัย แปด หมู่ ห้า ตำบลหนองปลือ พบนายสิริวัฒนะ ภูมิพีรพงศ์ ชาวอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเจ้าของบ้าน กับนางสาวอริสราวันเงินเย็นภรรยาพร้อมของกลาง หนังสือสัญญาเงินกู้สมุดบัญชีลูกค้า อาวุธปืนจำนวน สอง กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน และก็สมุดบัญชีธนาคารต่างๆ รวม ยี่สิบสอง เล่ม แต่ละเล่มก็มีเงินหมุนเวียนนับล้านบาท เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายสิริวัฒนะไปแจ้งข้อหาข้อหาปล่อยเงินกู้ แล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด ก่อนที่จะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป